เรากดอัดไปแล้วนะ
อืม
คาตี้ไปเลย
โอเค ได้เลย
สามสองหนึ่ง action โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่กับผมโอเคโอเคกับพี่ขวัญ KNcrazy
สวัสดีค่ะ
โอเคครับวันนี้เราอยู่กันในเกม World War Z นั่นเองนะครับผมไม่ใช่ War Z ที่น้องๆเคยเห็นกันนะ ที่มันยิงปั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 งอ่ะเอออันนี้ก็เป็นเกมแนวซอมบี้เหมือนกันนะครับแต่ซอมบี้นี่แบบมาเป็นล้านครับผม
<laughs> โอ้โฮ เขากลัวซอมบี้อะ
ใครเคยดูหนังก็ตามนั้นแหละนะครับ World War Z นะครับก็ไปหาดูกันได้สนุกมากนะนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมออนไลน์นะครับเล่นกับเพื่อนได้นะครับแบบเหมือน Left โฟร์ Dead อะแล้วก็เล่นกันแบบสี่คนนะแต่ละตัวมีอาชีพต่างกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับ
โอ
เกมนี้ราคาเก้าร้อยบาทนะครับโหลดใน
้
Epic Game นะครับหรือว่า พี เอส สี่ ก็มีแผ่นขายเหมือนกันนะ
ไปเลยครับ ไปเลยครับ
มาโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้ waiting for player อยู่นะฮะแล้วก็กด ready ไปอันนี้เราเลือกเป็นความยากระดับสองนะครับก็ไม่ยากมากหรอกนะถ้าเล่นดีๆอ่ะเกมกำลังจะเริ่มแล้วตัวพี่นี่แบบแซ่บเวอร์อะสวยเวอร์
สวยจังอะครับ ทำไมเขาได้เป็นอ้วนเนี่ย
เนี่ยเหมาะกับเธอเดียว
ไม่
เสียขวัญพาเที่ยว
เขาไม่ได้อ้วนขนาดนี้เขาไม่ได้อ้วนขนาดนี้นะ
การเรียนมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษาไปหาพี่ขวัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้ว episode หนึ่ง นิวยอร์ก get to the subway อู้ซอมบี้ดูดิ มันเอาหัวทุบป้ายอ่ะโอ้โห
โอ้ยโห
โอ้โหถาโถมกันมาเพียบเลย โหมากันเป็นล้าน
ไปกอดกด enter กด enter
โอ้โห อยากดูได้เลย <laughs> โอเค
นี่เรามาโผล่ข้างบนนี่เหมือน Left โฟร์
อุ้ย
Dead เหมือน Left โฟร์ Dead เลยมา
no ไปกันเถอะทุกคน
<coughs> เช็ดแรงงานผู้หญิงแย่จริงๆ
เออ แหม
เออ
ก็เธอไปเปิดเองนี่นะนางสาวน้อย
มา
เธออยากไปเปิดเองช่วยไม่ได้ อุ้ย อุ้ย
นี่แหละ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 มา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 ไอพวกซอมบี้
เอ อ ซอมบี้เพียบเลย ใช้ปืนเก็บเสียงดีกว่า
เล็งหัวเล็งหัวเล็งหัวมันจะตายง่ายเล็งหัวเล็งหัว
อะอะ เฮ้ย บางตัวคือยิงล้มแล้วยังไม่ตายเลย แขนขาดก็ยังไม่ตาย ต้องยิงหัวใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องยิงหัวเล็งหัวเล็งหัว
โอ้โห เขายิงไม่แม่นด้วย <laughs>
ยิงขาทำให้มันล้มได้
เออเออเออ นี่แน่ หัวแตกไปซะ
เรียบร้อย
เย่เย่เย่เรียบร้อย เว้ย เฮ้ย ซอมบี้มา ซอมบี้มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเหมือนโดนเพื่อนยิงด้วย
ใช่ใช่ใช่แต่จะ damage เบานะถ้าเพื่อนยิงอ่ะ
โดนเพื่อนยิงครับผม
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยซอมบี้
โย ไม่มีใครช่วยฉันเลย
เฮ้ย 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 ซอมบี้ อย่าทำฉัน
ยิงซอกคอมันก็ล้มเหมือนกันนะ
<laughs> ยิงตรงไหนก็ล้มบอกเลย
เหมือนคอขาดอะ
ล้มแล้วก็เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มีตัวเหลืองมา ตัวเหลือง เว้ย โอ้ เธอตัวเหลืองมันตดอ่ะ
ตด
ดูดิ ตดเขียวอ่ะ โอ้โห แอะ กลิ่นเหม็น
เนี่ยเราอ่อนให้เนี่ยใช้ปืนพก
โอ้ย โหดอะครับ <laughs> อย่าทำหนู อย่าทำหนู เป็นซอมบี้ก็อยู่ส่วนซอมบี้อย่ามาอยู่กับคน
นี่แน่หัวแตกหัวแตก นะวิกระสุนจะหมด มีไอที่เติมกระสุน
ใช่กระสุนจะหมดแล้ว เราต้องทำอะไร เราต้องกด นี่กดแล้ว ลิฟต์กำลังมา อุ้ย ตรงนี้มีของให้เก็บเหรอ โอเค เก็บ reload กระสุนด้วยค่ะ
วาง
อุ้ย
แต่ละตัวมีอาชีพอย่างที่บอกนะครับ อืม
โอ้โห
เก็บ
โอ้โห ดูมันดิ้นดิ้นดิ้นอะ ดิ้นทำไมดิ้นทำไม
เออยิงยิง
เข้าไปได้ยังอะ
อุ้ยอุ้ย
ร้อนปะเนี่ย เฮ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวซอมบี้มาเดี๋ยวซอมบี้มา ไฟไหม้อยู่อ่ะเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เหรอ
เออ
อ้า ร้อน
<laughs> ตัวไฟลุกเลย
เฮ้ยสรุปเข้าไม่ได้ เป็นคนไฟลุก โอ้โห เข้าแล้ว เข้าได้แล้ว เข้าได้แล้วเข้ามาเร็ว
เออเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วมา
โอ้โห หนูทดลองว่ะ เห็นไง ลองเข้าไปดูก่อนไงว่าเข้าได้หรือเปล่า
พูดมากดี
<laughs> ยิงเขาทำไม เดี๋ยวไม่ฮิวให้เลย เอาฮิวไว้ก่อนไป
<laughs> ยิงไข่นะ
ฮิวไปฮิว อยู่นิ่งๆสิ อีหนู เดี๋ยวพี่จะฮิวให้ โอ้โห อะไรอ่ะ
โอ้
โอ้โห โอ้โห ข้างล่างเพียบเลย
โคตรเยอะ
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
เธอเธอมีฮิวไหมใครใช้ฮิวไปแล้วตัวนี้มีฮิวนะ มีเลื่อย
เขาใช้ เอาฮิวเหรอ ฮิวตัวเองใช่ไหมแล้วเขาใช้แป๊บ
ใช่ใช่
<laughs> อุ้ยฮิวตัวเองแป๊บ โอ้โห
โอ้ยเลือดเธอมีแค่นั้นเองนะเปลืองว่ะ มันก็ไม่เก็บได้อ่ะ
<laughs> เอาเลื่อยไปใช้ดีกว่า ไหน ฮิวตรงไหน โอเค ก็ไม่มีคนเก็บอ่ะ เก็บให้แล้ว ทำไมรีบไปกันจังอ่ะ ไม่รออ้วนเลยอ่ะ รออ้วนด้วยสิครับ
โอ้ยปืนไม่ค่อยแม่นเลยเฮ้ยปืนไม่ค่อยแม่นเลย
โอ้ตรงนี้สามารถ reload ได้ โอเค เก็บ รีกระสุนได้
ยิงยิงยิง
มีปืนอะไรบ้าง
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างยิงข้างล่าง
โอ้ my god เขามีแต่เลื่อยอะเขาลงไปได้ไหม เดี๋ยวเขาจะใช้เลื่อยฟันมัน นี่แน่ นี่แน
เธอ่เขายิงเธอก็จัดการตัวข้างบน
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
จัดการให้เราโอ้ยฟันฉัน
ได้ได้ได้ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
เธอฟันฉัน
นี่แน
เธอฟันฉัน่เธอดูฉันด้วยดิ
ฉันไม่ได้ฟัน ซอมบี้ฟันเธอ ไอ้ซอมบี้ มานี่
นี่เนี่ย
มานี่ มานี่ เดี๋ยวฉันจะฟันแก เออ เอาฟันไม่โดน นี่เน่นี่เน่
เออเออ
โอ้โห โอ้มันยังไม่ตายเลยยังอีกเยอะมันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไปดักมันก่อนมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับมาดิครับเหมือนกลัวน่ะมาดิครับ
สายบวกสายบวกสายบวก สายบวก
โอ้โหขึ้นมาทำไมครับผมขึ้นมาทำไมครับผมผมไม่ต้อนรับครับผมยังจะขึ้นมาอีกครับฮะฮะฮะ
สายบวกสายบวก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเหรอขึ้นมาเหรอฮะ
เออมาดิมาดิมาดิเฮ้ยตัวแก๊สมาตัวแก๊สมา
มาดิ เฮ้ย ก็มาดิครับ
แก๊สหมดแล้วแก๊สเฮ้ยเธอล้าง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 
ไอตัวใหญ่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เหมือนกลัวครับเหมือนกลัวครับมาดิครับโอ้โหล้มพอดี <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะปืนนี้แซ่บปะเนี่ย
เปิดลิฟต์เปิดลิฟต์เปิดลิฟต์
ปืนนี้ปืน heavy น่าสนใจ
ลงมาลงมา
ลงลิฟต์เหรอ อึ๊บ มาแล้วครับผม
อุ้ยปืนเต็มเลยอะ
มีปืนอะไรบ้างอ่ะอุ้ยใช้ เอส เอ็ม จี ดีกว่าเก็บเสียงด้วย reload กระสุน
ไปให้เราเตรียมพร้อมอ่ะเราต้องวางของให้หมด
เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนได้ไหม เดี๋ยวขอฮิวเพื่อนก่อนเดี๋ยวมา ปิ้วโดนไหม หายไปแล้วโดนแล้วแหละ <laughs> ถามเองตอบเอง
เพื่อนครับเพื่อนครับเพื่อนไม่ช่วยเลยครับเพื่อนไม่ช่วยวางของเลยครับ
อันนั้นวางกันไปเลยนะเขาไม่รู้อ่ะวางยังไง
ใช้ปืนนี้ดีกว่าลูกโม่ลูกโม่อืม
ลูกโม่ลูกโม่ระยะใกล้ใช่ไหมปืนเขากระหล่องป้องมากเลยอะเธอ อันนี้เพื่อนวางระเบิดไว้แล้วเพื่อนวางระเบิดไว้แล้ววางกับดักแล้ว
ฉันเนี่ยเป็นคนวางระเบิด
ดีมาก เฮ้ยอะไรอะไร โอ้ มีซอมบี้มาจากข้างหลังเฮ้ยตัวใหญ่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 ตายยังอะ
ข้างบนน่าจะมีของอีก ยังยัง
ยังไม่ตายมันล้มทำไมน่ะ
ตายละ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 
โอเคขอวนขึ้นไปเก็บกระสุนก่อนดีกว่านะ
เฮ้ยเราไม่มีอาวุธใหญ่เลยอ่ะ อ๋อนี่ไงมีแค่นี้
เธอทำไมเพื่อนเขาไม่ฮิวเลือดอ่ะอีกคนนึงอ่ะ คนนี้ชื่อเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่ะ
อุ้ย ตัวแก๊สตกลงมา โอเค น่าจะมาแล้วซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้มาแล้ว
ระวังนะ มาแล้วเราจะใช้ปืนนี้ยิงกันครับผม โอ้โห
เออมาดิมา
ปืนอย่างแซ่บ
มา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 ล่วงลงไป
ทุกคนครับจังหวะนี้กระสุนหมด <laughs> ปืนหมดอย่างรวดเร็ว
ล่วงลงไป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 
เฮ้ยเขาอยากยิงที่เพื่อนยิงบ้างอ่ะ อ้าวหมด <laughs> โอ้ซอมบี้มาเป็นล้านเลย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ยิงให้ยิงให้ยิงให้ ระวังนะอุ้ยข้างหลังตัวใหญ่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  เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มันทุบเขา ช่วยคอยแน่ โอเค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 
เออมาดิมามาแลมโบ้แลมโบ้
แลมโบ้แลมโบ้แลมโบ้
หมด
เออ โหโห โหโอ้มันโดนช็อตมันโดนช็อต มันโดนกับดักมันช็อต
เฮ้ยล้างล้างล้าง ตัวใหญ่มา
หลังมีอะไร เฮ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาตายแล้ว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 
ตาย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  ขึ้นไปเก็บกระสุนแป๊บกระสุนจะหมด
กระสุนหมดเหมือนกันขึ้นไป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 
อ้าวหมดแล้วนี่หว่า
อ้าวทุกคนเก็บหมดเลยเก็บไม่ได้
กระสุนหมดแล้ว แต่ประหลาดเอ้ยซอมบี้ตามหมดแล้วไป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 
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปไหนต่อ
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
เฮ้ยเพื่อนนน
เรียบร้อย
มาแล้วครับผม แล้วเขาเดินเขาจะโดนช็อตปะเนี่ย
ไม่โดน
เออตกใจ <laughs> คิ้วจะโดน โอ้ยเปิดประตู โอเคค่ะเราต้องไปกันต่อซอมบี้มีไหมเนี่ยแถวนี้
เปิดกล่องแป๊บ
มีอะไรให้เราเก็บบ้างไหม
หาปืนโอ้ดิ
มีอะไรมียาเหรอ
ฉันมาเก็บดิฮิวฮิวเออ
อ๋อ
ไว้ฮิวเพื่อน
โอเคเอาไว้ฮิวเพื่อนโอเค
โอ้ยซอมบี้ตายเกลื่อน นี่ลงไปใต้ดิน รถไฟใต้ดิน
รอเขาแป๊บนึงรอเขาแป๊บนึง
เอ็มอาร์ที ไปพระรามเก้า
ไปพระรามเก้าเลยเหรอ
ใช่น่าจะนิวยอร์กไปพระรามเก้า
จะถึงไหมเนี่ยนิวยอร์กไปพระรามเก้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วว่ามันเดินช้า
เธอเข้าไปก็หมดแล้ว
อ้าวเดินไม่ได้ปิ้ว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 
มาดิมาดิไม่กลัวหรอกมาดิไม่ไม่ต้องยิงด้วยไหมไม่ต้องยิงด้วยเออเออ
มีคนยิงให้
เออ
โอ้ยหัวแตกเลยอ่ะใครเล็งหัวสุดยอด ไปลงไปข้างล่าง วู้
มาดิครับก็มาก็มาดิครับก็มาดิครับ
โดนยึดครองบายซอมบี้ซอมบี้เต็มไปหมดเลย
ก็มาก็มาดิครับก็มาด
เฮ้ยิ ทำไม
ก็มา
มีคนเอามีคนอยู่ข้างในด้วย
มือลั่น
<laughs> โอเคเขาให้เราเข้ามาข้างใน โอ้
บาซูก้าบ้องข้าวหลาม
โห ของใหญ่ชอบของใหญ่พี่ชอบ ของใหญ่พี่ชอบ รีกระสุนได้ไหมเนี่ย
มา
refill ก่อน
มา
refill ammo
มา พี่วางระป้อมระเบิดเรียบร้อย
ฮิวก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งหนีไป เอาฮิวไปก่อน ฉันจะรีฮิวใหม่
เธอพูดกับฉันเหรอ
ว้าย ใช่ โอ้ โอ้โห บาซูก้ายิงได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะทุกคน จังหวะนี้ใช้ปืนก่อน
ใช่ เธอเพิ่งรู้เหรอ <laughs> มันแรงมากเลย
ใช่ ไม่รู้ คิดว่ามันมีแบบหลายนัดไง อุ้ยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก เฮ้ยตัวใหญ่มันล็อกเพื่อน เพื่อนเดี๋ยวฉันยิงให้เพื่อน
เราเข้ามาข้างในแล้ว
ฉันยิงมันให้ มันตายแล้ว ว้าย มีตัวตกลงมาจากข้างบน
โอ้ย โดนลุม โดนลุม
โอเคอยู่ไหนอะ
เอออุ้ย
เพื่อนเปิดประตูแล้ว
โดนอัดรู
ระวังนะ
โดนอัดรู
โอเค เพื่อนกำลังหยิบกล่องอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ โอเค เขาหยิบอีกอันหนึ่งไปครับ
นี่ไง ตรงเขาก็มี
อ๋อ เขาให้เอากล่องกลับไปไว้ที่รถไฟ
ใช่ใช่ใช่
ไปกันเถอะ เพื่อน เราต้องเอากล่องไปเก็บไว้ที่รถไฟ เป็นการเคลื่อนย้ายของใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อย ได้แล้วสองกล่องนะ
อุ้ยฮิว
เติมกระสุนตรงไหนแล้วนะลืม
ตรงกล่องไง ตรงกล่องในรถไฟอะมี
โอเคอยู่ไหนอะทำไมหาโอเคไม่เจอ
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง กำลังเอาไป
เฮ้ย เพื่อนโดนไอ้นี่กัด นี่แน่
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เพื่อนในห้องนี้มีไหมเนี่ยเพื่อน โว้มีซอมบี้ มีทางลงข้างล่าง
เออ วางใหม่ วางใหม่ มานี่ มานี่
โอ้ยมีตัวใหญ่
โอ้ย
เฮ้ย มาช่วยหน่อย
ซอยค่อยเน่
มาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อย เราไม่น่าแยกกันเลยอ่ะ
กำลังไป
เพื่อนโดนอ่ะ เพื่อนโดนอ่ะ
กำลังไป เออ
เพื่อนโดนอ่ะ เพื่อนโดนทุบอยู่อ่ะ โดนลุมอ่ะ แล้วปืนเขามีแต่ปืนกากๆด้วยอ่ะ เธอ เขาจะใช้บาซูก้าแล้วนะ
ยิงให้แล้ว
โอ้ย เพื่อนตายปะ
ไม่ตาย หูยเต็มเลยเธอข้างนอกอะ
โอเคโอเค เออเยอะมากเยอะมาก กระสุนเขาหมดอ่ะ
ลงไปเก็บดิ
ตรงไหนวะ ลืมแล้วเนี่ย เข้าก่อน เข้าก่อน ไหน เก็บกระสุน โอเค โอเค เปลี่ยนปืนด้วยดิไหมเนี่ย ปืนไม่แซ่บเลย โห เพื่อนเกือบตายเมื่อกี้ <laughs>
ดีนะมีโอเคอะ
โดนลุมเยอะมากเลยอ่ะ
จะผ่านแล้วเปล่าวะ
ไม่แน่ใจอ่ะ ต้องทำอะไรต่อ
น่าจะผ่านแล้วนะ
ผ่านแล้วเหรอ เออ ประตูปิดแล้ว นี่ไง
เอาแต้ม เอาแต้ม
เรากำลังจะไปแล้ว ไอ้พวกซอมบี้
เย
เย้้ ในที่สุดเราก็ผ่านแล้ว
ผ่านด่าน
รถไฟเคลื่อนที่ได้
เปียวมุ่งสู่พระรามเก้า
ว้าย ไอ้พวกโง่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะไปดูหนัง
ไปโผล่พระรามเก้าได้ไง เย้ วิกตอรี
Victory
่
เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็คือจะผ่านแบบด่านแรกของ episode หนึ่งอ่ะ
อ
มันจะมีสามด่านืใช่ไหม
ม
ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะมาเล่นอีกด่านหนึ่งกันนะครับ
อืม
อุ้ย Special Slayer นะครับ พี่พีฆ่าได้เยอะสุดนะครับ ตัวพิเศษพวกตัวแก๊ส
โอ้ยโหดอ่ะ
ตัวระเบิดอะไรเงี้ย แล้วก็
ทำไมคะแนนเขา
คนที่ฆ่าได้เยอะสุดอ่ะ
โคตรกากเลย
ดูไม่ทัน เนี่ยฮะ เราใช้ระเบิดเยอะสุด
อื
อ่า ระเบิดฆ่าเยอะสุด
ม
โดน damage น้อยที่สุด
อู
อุ้ย อะไรเนี่ย
้
เวลขึ้น เวลขึ้น นี่ถ้าเวลขึ้นเราจะไปปลด perk ได้นะครับ
รู้แต่ว่าผ่าน <chuckles> อ๋อมี perk ด้วย
แต่ก็ต้องใช้เงินไปซื้ออยู่ดี
โอเค
ใช่ นี่ Nimble Trump เนี่ยเห็นไหมปลด perk นี่แล้วก็ถ้าเลเวลปืน up เนี่ย เราสามารถซื้อปืนอันต่อไปได้
อ๋อ
เรียบร้อยได้มา สองร้อยห้าสิบ
<chuckles>
โอเค เดี๋ยวออกจากห้องก่อน เดี๋ยวมันเริ่มเกม <laughs> โอเค วันนี้ก็ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ๆกับพี่ขวัญด้วยนะครับ ใครชอบเกมแนวยิงซอมบี้ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรมันนะครับ
ใช่แล้ว
โอเค วันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย